ข่าหัวข่าอ่อนกับ ห้า คุณประโยชน์ที่น่าสนใจ ข่าสมุนไพรไทยมากมายสรรพคุณ ข่าหรือหัวข่าเป็นสมุนไพรที่ชาวไทยแบบเราๆต่างต้องเคยเห็นกันเป็นประจำ โดยเฉพาะอย่างเช่นในเมนูที่ต้องเน้นกลิ่นหอมหรือดับกลิ่นคาว เช่นต้มยำ ต้มเนื้อ ต้มข่า หรือจะเอาหัวข่าอ่อนๆมาแนมคู่กับน้ำพริกก็อร่อยเด็ดสุดๆ ข่าที่เราคุ้นเคยกันนั้นมีประโยชน์ที่น่าสนใจซ่อนอยู่เยอะเลยล่ะค่ะ จะมีอะไรบ้างนั้นมาดูกันเลยค่ะ หนึ่ง ข่าช่วยไล่ลมลดแน่นท้อง เพราะข่าเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์ร้อน เมื่อเรากินข่าจึงมีส่วนช่วยทำให้เราอยากเรอ ทำให้เลือดลมไหลเวียนได้สะดวก ระบบการย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้น อย่างที่บ้านเราญาติผู้ใหญ่จะทำน้ำข่ากินเองแบบง่ายๆเลยค่ะ เริ่มจากเอาหัวข่าแก่ๆมาสักหนึ่งหัว ขนาดกลาง เอามาล้างเศษดินเศษหินให้สะอาด จากนั้นบุให้พอแตก แล้วลงไปต้มในกาน้ำร้อน ใช้ดื่มหนึ่งแก้วหลังมื้ออาหาร จะช่วยลดอาการแน่นท้อง ท้องเฟ้อ แต่ทั้งนี้ไม่ควรดื่มน้ำข่ามากเกินไป เพราะอาจทำให้เกิดอาการร้อนในร่างกายเสียสมดุลค่ะ สอง ข่าช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดลม ช่วยบำรุงร่างกายให้กระปรี้กระเปร่า ข้อดีต้องยกความดีให้กับคุณสมบัติเผ็ดร้อนของข่าเช่นเดียวกัน การกินข่าหรืออาหารที่มีส่วนผสมของข่าจึงมีส่วนช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดลม พอเลือดลมไหลเวียนได้สะดวกร่างกายก็จะสดชื่นมีกำลังไปด้วย นอกจากจะใช้กินแล้วนั้นที่บ้านของเรายังเอาข่าแก่เป็นส่วนประกอบหนึ่งในลูกประคบสมุนไพรด้วยเช่นกัน เพราะหัวข่าช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด สาม ข่ามีส่วนช่วยป้องกันอาการอักเสบของกระดูก ข้อนี้ดีกับผู้สูงอายุมากๆ เพราะในข่า ข่าอ่อนมีสารสำคัญที่ช่วยป้องกันอาการอักเสบของกระดูกและข้อต่อได้ จึงไม่แปลกใจเลยค่ะ ว่าในสำรับอาหารของผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเรามักจะมีข่าอ่อนแนมมาด้วยบ่อยๆ ทั้งหากินได้ง่ายแถมยังช่วยบำรุงกระดูกและข้อต่อดีต่อใจคนสูงวัยและชาวปวดข้อ ส่วนเราเองเวลาไปทานอาหารไทยข้างนอกบ้านก็มักจะสั่งเมนูน้ำพริกที่แนมผักสด ข่าอ่อนและผักอื่นๆมากินเป็นประจำค่ะ สี่ ข่าอ่อนยังมีส่วนช่วยต้านมะเร็ง ปัจจุบันนี้มีงานศึกษาหลายชิ้นเริ่มศึกษาเกี่ยวกับประโยชน์และสรรพคุณที่น่าสนใจของข่า ข่าอ่อนกันมากขึ้นค่ะ โดยมีผลการศึกษาที่น่าสนใจพบว่าข่านั้นมีส่วนช่วยต้านเซลล์มะเร็ง ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งได้ ทั้งนี้เราแนะนำว่าให้กินเพื่อบำรุงร่างกาย อย่ากินเพื่อหวังให้ข่าหรือข่าอ่อนออกฤทธิ์เป็นยา เพราะการกินข่ามากๆก็อาจกลายเป็นการทำลายสุขภาพโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจได้ ห้า ข่ามีส่วนช่วยบำรุงภูมิคุ้มกันร่างกายให้แข็งแรง ในข่ารสร้อนๆนั้นมีวิตามินซีอยู่ด้วยเหมือนกันค่ะ การกินข่าแกงที่มีส่วนผสมของข่าหรือน้ำข่าจึงมีส่วนช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันร่างกายได้ด้วย เพราะวิตามินซีนั้นมีบทบาทสำคัญต่อการกระตุ้นภูมิคุ้มกันร่างกาย ทำให้เราแข็งแรงไม่ป่วยบ่อย และนี่ก็เป็น ห้า คุณประโยชน์ที่น่าสนใจของหัวข่าหรือหัวข่าอ่อนค่ะ หากบ้านใครพอมีพื้นที่เหลือหลังบ้าน ก็ปลูกเอาไว้ รับรองว่าเอามาต้มยำทำแกงได้หลายอย่าง แถมยังมีคุณประโยชน์ต่อร่างกายเราเยอะมากๆ สำหรับที่บ้านเราจะเอาข่ามาทำหลากหลายเมนู ทั้งต้มเนื้อใบชะมวงใส่ข่าเพื่อดับกลิ่น แกงคั่วหมูใส่ข่า หรือจะเอาหัวข่าอ่อนๆมากินคู่กับน้ำพริกรสเปรี้ยวๆเผ็ดๆที่ทั้งหอมอร่อย แถมยังได้ประโยชน์สุดๆอีกด้วยนะคะ ค่ะจบลงไปแล้วนะคะสำหรับ คลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ หากทุกท่านเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ปุ้มปุ้ยเกษตรตำบล Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ